สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับมื้อนี้บ่าวทัดพาพี่น้องมาเบิง ต้นบักซีดานะครับเด้อ ต้นฝรั่งกิมจูนะครับ พี่น้องครับ บ่าวทัดปลูก500กว่าต้นนะครับเด้อนี่นะครับ สามารถมาเยี่ยมยามนะครับ มาเบิงงานได้เด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากปลูก ให้พี่น้องสังเกตเบื้องดินบ่าวทัดเป็นดิน แบบนี้นะครับเด้อ นี่ครับ ปลูกได้เลยครับพี่น้องครับนี่ปลูกง่ายนะครับ รสชาติดีให้ผลผลิตดีนะครับเด้อ ดินทรายนะครับ เป็นดินทรายคล้ายๆกับว่าดินทรายหน้าที่ว่าบ่ซับน้ำนะครับ พี่น้องครับ หน้าที่ว่าน้ำบ่หงนะครับ นี่นะครับเด้อเป็นดินทรายปลาดินทรายหน้าครับ พี่น้องครับ ผุดหน่วยเป็นกองๆอยู่พี่น้อง พร้อมไว้ผลผลิตนะครับสำหรับสวนบ่าวทัดนะครับ ปีนี้นะครับ นี่พี่น้องครับ ดอกออกมาสนั่นเลยนะครับ ต้นสวย เบื้องหญ้าบ่าวทัดบ่ได้เอาออกได้พี่น้องช่วงกลางนี่คือเอาไว้เลยนะครับ เอาไว้เลยสำหรับพี่น้องท่านใดผู้เพิ่นอยากได้ หญ้าให้งัวนะครับ เพิ่นก็จะมาขอนะครับ ใส่จานตัดเอานะครับ แต่ก็จะเอาออกอยู่เพราะว่ามันย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ พี่น้องครับก้อนหน้านี้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นแรงหลายบ่าวทัดก็เลยบ่กล้าเอาออกนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผลผลิตนะครับ พี่น้องครับนี่เด้อ ตอนนี้กำลังเริ่มเอานะครับ สำหรับ สุดนี้นะครับ พี่น้องครับในช่วงหน้าฝนนะครับ กิโลละ30 บาทพี่น้องครับบ่าวทัดขายอยู่สวนนะครับ มันบ่พอขายดอกนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ต้นนี้เอาไว้แค่3หน่วย เอาไว้แค่3ลูกนะครับ บ่ได้ปลูก มีหลักการอิหยังมากมายเด้อครับ พี่น้องครับ ปลูกกว้างเมตร50นะครับ ปลูกยาวเมตร50เมตร50นะครับความกว้าง2เมตรนะครับบ่าวทัดปลูกจังสีเลย ช่วงกลางนี่แต่ก่อนนี่คือปลูกกล้วยหอมกับทุเรียนนะครับ ตอนนี้บ่าวทัดออกนะครับเอาออกแล้ว ถ้าจะลงอีกนะครับ2แถวก็ได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ลงอีก2แถวก็ได้แต่ว่าคงจะบ่ลงนะครับ เพราะว่ามัน ฝรั่งกิมจูถ้าปลูกเกินกำลังมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันต้องจ้างคนหอนะครับ พี่น้องครับ ถ้าปลูกเกินกำลังมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับเด้อ นี่ครับ สามารถให้เพิ่นโน้มลงเองเพิ่นเลยฟางติดขี้ดินนะครับ พี่น้องครับนี่ขนาด นี่ห่อบ่ทันนะครับห่อบ่ทัน ถ้าห่อบ่ทันก็จะมีอาการเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราฝนเชื้อราแดดนะครับ พี่น้องครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ถุงเก่าที่เคยใส่กระดาษเก่าที่เคยใส่ก็สามารถนำกลับมาห่อได้นะครับเด้อ น้ำมักนะครับน้ำมักก็เป็น น้ำมักเกษตรอีสานนี่แหละนะครับพี่น้องครับเนาะเฮ็ดขึ้นมานะครับ เฮ็ดขึ้นมาให้พี่น้องได้ใส่น้ำสำหรับพี่น้องท่านใด อยากได้ไปใส่นะครับก็ติดต่อมานะครับ ต้นน้อยๆเฮาสิเอาหน่วยหลายก็คงจะบ่ไหวนะครับพี่น้องครับ เอาไว้ซ้ำ <coughs> 3หน่วย4หน่วยโลพอเด้อครับเด้อ นะครับอย่าให้หน่วยใหญ่แห้งนะครับ หน่วยใหญ่หลายกินยากขายยากนะครับ คนน่ะมัก3หน่วย4หน่วยโลพอดีนะครับ หน่วยใหญ่หลายมันได้หน่วยเดียวนะครับหน่วยละโล หรือว่า2หน่วยโลจังซี่เพิ่นบ่ค่อยมักนะครับเพิ่นมัก4หน่วย5หน่วยโลนะครับ อันนี้คือของต้นน้อยครับพี่น้องครับต้นน้อยที่บ่าวทัดกำลังเริ่มไว้ผลผลิตนะครับเนาะนะครับสำหรับโซนนี้นะครับเอาใส่ช่วงหน้าหนาวหน้าฝน เอาใส่ช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้องครับ เตียกกิ่งก้านสาขางามแห้งพี่น้องครับ อันนี้บ่ทันได้ฉีด ฮอร์โมนนะครับบ่ทันได้ฉีดฮอร์โมนนะครับเด้อ เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นดกแห้งนะครับเอาแค่พองามนะครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเริ่มห่อได้แล้วครับนี่ เริ่มห่อได้แล้วครับพี่น้องครับ เอาแค่พองามนะครับบ่ได้เอาหลายนะครับ เฮาก็เบิ่งต้นเขานำถ้าต้นเขาใหญ่ๆนะครับ คือจังต้นพูนนะครับพี่น้องครับพูน เฮาเล็งฮอร์โมนใส่เลยนะครับเดี๋ยวบ่าวทัดสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับมาเบิ่งต้นหน่อยก่อนก็ได้นี่ ขนาดบ่ได้ฉีดฮอร์โมนพี่น้องครับ หน่วยนี่เป็นก้อนๆอยู่นี่พี่น้อง นี่นะครับเด้อ มันเอาเบิดหนีบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ย่างขี้ไรก็ต้องเอานะครับ เอาแค่2ลูก2ฝั่งนี่แหละครับพี่น้องครับฝั่งละลูกพอนะครับนี่ ส่วนเกินนี่คือเด็ดถิ่มเลยนะครับนี่ พูดนะ ขนาดบ่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ สูตรปุ๋ยพี่น้องบ่าวทัดบ่กักเด้อครับเด้อสูตรปุ๋ยเด้อ ให้พี่น้องใส่สูตร16นะครับเด้อ สูตรเสมอนะครับสูตร16 16 16นะครับในช่วง อายุเขาได้6 ถึง 7 เดือนนะครับพี่น้องครับ เบิ่งหญ้าพี่น้องครับเสือหลีก็ได้เสือหลีก็ได้เสือหมุนก็ได้ครับพี่น้องครับ บ่าวทัดก็เริ่มกำลังเริ่มตัดออกแล้วล่ะนะครับนี่หน่วยผักงามเลยพี่น้องครับนี่ หน่วยงามเลยครับ พูด นี่ครับสามารถ ให้ผลผลิตเฮาจริงๆครับพี่น้องครับได้ผลผลิตจริงๆนะครับ ปลูกจริงได้จริงขายจริงครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อพูด เนี่ยเป็นการอำพรางแสงพร้อมนะครับพี่น้องครับนี่พูดนะ โอ้หญ้าก็งามคักเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปให้งัวครับพี่น้องมาเอาฮอดบุญทลีกพี่เด้อ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบ่าวทัดกำลังเริ่มตัดหญ้าเด้อพี่น้อง ช่วงนี้อาศัยว่าช่วงฝนตกกำลังเริ่มตัดหญ้านะครับนี่ครับ ถ้าตัดหญ้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเด้อ สวยงามนะครับ พี่น้องครับ ถ้าตัดหญ้าแล้วนะครับ อันนี้คือ พุทราสามรสนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับกำลังตัดหญ้าออกให้เพิ่นแล้วก็สิเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ เริ่มพรวนดินให้ดินสูงขึ้นจักหน่อยนะครับอย่างเข้าหน้าฝนนะครับ ถ้าตัดหญ้าออกแล้วก็จะต้นสวยเลยพี่น้องครับนะครับ ถ้าเป็น FC บ่าวทัดเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้นะครับ ว่าบ่าวทัด เฮ็ดจังใดแน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนหน้านี้เคยบินสูงให้เบิ่งนะครับ เป็นแถวงามนะครับ นี่ อันนี้เพิ่นได้ เนี่ยนะครับเด้อตัวนี้เพิ่นได้9 เดือนนะครับ9 เดือน 10 เดือนนะครับ ประมาณนะครับ บ่าวทัดกะ ข่าวๆเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งหน่วยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ พี่น้อง เบิ่งหน่วยเด้อครับเด้อเป็นจีๆเลยนะครับ เฮาสิเอาไว้หลายนะครับ เกินไปมันก็คงจะบ่เหมาะนะครับ ถ้าต้นเพิ่นบ่ใหญ่แห้งนะครับ อันนี้คือบ่าวทัดใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตร16 16ใบก็จะเขียวแตกยอดดี แทงยอดดีนะครับ พี่น้องครับ สำหรับแถวนี้นะครับ นับเอาเลยนะครับ จากแถวนี้ไปหาแถวสุดท้ายนะครับ 400 นะครับ 450 ต้นนะครับ ประมาณนะครับ 450 ต้นนะครับเด้อประมาณ นี่ครับพี่น้องครับต้นน้อยๆนี่เบิ้ง พูนะเพิ่นห่อเอาพี่น้อง พูน พี่อีกพี่น้องครับ เพิ่นห่อเอาบ่แม่นน้อยๆเด้นะครับ ถ้าต้นใหญ่จังสี่ก็บ่ว่าดอกพี่น้องครับนี่ไว้ได้เป็นร้อยลูกพุ่นละ <laughs> นะครับ อันนี้ได้ปีกว่าแล้วครับ พี่น้องครับนี่เด้อ พี่น้องครับ ปีกว่าแล้วครับ พี่น้องครับ ปี 5 เดือน ปี 6 เดือนแล้วครับ พี่น้องครับ ปีหนึ่งมัน12 เดือนนะครับ ตัวนี้มัน17 เดือนละนะครับ พี่น้องครับนี่ กำลัง ห่อแล้ววันอาทิตย์ตรงหันนี่แหละนะครับ พี่น้องครับสำหรับ โซนทางใหญ่นี่คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องนี่ เพราะท่านบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้ครับฉีดตัวฮอร์โมนตัวนี้นะครับ เพราะว่า เอาแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวก็จะเอาออกแล้วสำหรับโซนด้านนี้นะครับ พี่น้องครับเพราะว่ามันงำนะครับ มันงำบักท่านเบาทัดนะครับ พี่น้องครับมันงำพุทรานะครับ นี่เบาทัดเอาออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับบ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ พี่น้องครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะมาฝากมาตอนความสุขเล็กๆน้อยๆในสวนนะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้นะครับ เกษตรกรทั่วหน้านะครับ พี่น้องครับ FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับที่ติดตามอยู่ในตอนนี้นะครับเด้อ แล้วก็ตบท้ายจักหน่อยพี่น้องครับ ใต้โคนพุทราสามรสถ้ามันมีกิ่งใหม่แนวนี้แตกขึ้นนะครับพี่น้องให้รีออกด้วยครับเด้อ อันนี้บ่าวทัดก็จะรีเดือนละเทื่อนะครับ ยังบ่ทันได้รีสำหรับรอบนี้นะครับรอบนี้ก็จะเริ่มรี อีกจักมือสองมือพุ่นละนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ